FC ตอนนี้ยังบ่ทันมีไผเข้าเบิ่งเลยนะจ๊ะ ทักทายสำบายดีจ้า กินก่อน เบิ่งบ่ได้ ขยับกล้องก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ ทักทายสำบายดีจ้า ตอนนี้ยังบ่ทันมี FC เข้าเบิ่งเนาะ สำบายดี FC อีกสองคน ตอนนี้เข้าเบิ่งไลฟ์เฮาสองคนเด้อ สำบายดีจ้า ทักทายสำบายดียามมื้อแลง ตอนนี้กำลังกินต้มมักกะโรนี <laughs> ไลฟ์สด ไลฟ์สดลิ้น อุ้ย 20 คนนะ อ้าว ไวแท้ เมื่อกี้สองคน อ้าว ว่องไวแท้ ว่องไวทันใจ หันไปบัดนี้ 20 คน จากเลข 2 ไปเห็นเลข 20 ทักทายสำบายดียามมื้อแลงจ้า ตอนนี้กินต้มกรณีนะ นี่ ทักทายเฮาได้ทุกคน คอมเมนต์ได้เด้อ เสียงชัดหรือบ่เนาะ ชัดแจ๋วหรือบ่ หรือว่าเสียงบ่ชัดปานใด สัญญาณก็ดีอยู่เนาะทางนี้ ทักทายสำบายดีจ้า คุณสมศักดิ์นะ คิดว่าอ่านถูกแหละ สำบายดี สำบายดีจ้า คุณเงิน ศรีใส ให้กำลังครับ พระธาตุนางลาว อ๋อ สำบายดีจ้า ทักทายสำบายดียามมื้อแลงทุกคนเนาะ มื้อนี้รู้สึกว่าอากาศเริ่มเปลี่ยนละ จากมื้อนั้นที่ฮ้อนอบอ้าวเนาะ กินน้ำอ้อยทุกคน มื้อนี้อากาศหนาว มื้อวานนี้ยังฮ้อนอยู่นะ ตื่นเช้ามามื้อใหม่ อากาศเริ่มเย็นเลย เย็นแบบเย็นสดชื่นทุกคน ยามมื้อเช้าก็ได้ แล้วก็ตอนแลงๆ มาก็เริ่มแล้ว เริ่มอากาศหนาวแล้ว สิได้ต้มน้ำอาบอีกแล้วบ่นี่นะ เอา ทักทายสำบายดีจ้า FC ที่เข้าใหม่เนาะ สำบายดียามมื้อแลง มื้อนี้เฮามีแนวให้ทุกคนได้เบิ่งพร้อม เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสิเป็นหยัง แต่ว่าก่อนอื่นก็ทักทายกับ FC ก่อน เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนบัดท้ายนะ <laughs> สำบายดี 17 คน และกะสี่ไลค์นะ อุ้ย หมามา มีหมาพร้อมทุกคนนะ นี่มันหมาดำ ทักทายสำบายดีจ้า ได้อีหยังกินเนาะทางพุ้นเนาะ ทางพี้กะน่าจะเป็นเมนูปลาคือเก่าทุกคน น่าจะได้เมนูปลานะ กินปลาเอาทุกคนเอ้ย สมองจึงฉลาด <laughs> จึงปลอดโปร่งนะ กินปลานี่แหละ กินปลามันดีนะ กินปลากินผักไป กินปลากินผัก กินซี้นหลายก็บ่ดีทุกคน มันย่อยยากนะ เป็นชั่วโมงพุ้นน่ะ หลายชั่วโมงเด้อเพื่อสิย่อย รู้สึกว่ากินปลา กินปลาแล้วก็กินผักทุกคน มันย่อย มันแบบมันย่อยไวเนาะ แล้วก็คักดี แบบมันสบายท้องอะทุกคน สบายดีจ้า คุณทั่วตามตังบ่ อ่านถืกบ่ฮู้เนาะ คันอ่านบ่ถืกก็ขอโทษขออภัยนำ FC เนาะ บ่ได้ไปถ่ายคลิปเที่ยวบ่ครับ โอ้ ยังบ่ทันไปเทื่อจ้า คุณเงินสีใส ฝนจะตกครับ มุกดาหาร ปะติโธ่ ฝนตกแล้วทางพุ้น <laughs> ทางพี้กะมันเริ่มทุกคนเนาะ อากาศมันเริ่มซื่อๆ แต่ว่าบ่ฝนนะ ฝนตกเนาะ ก็ดีทุกคน ฝนตกมันจึงเฮ็ดให้อากาศสดชื่นนะ คันให้เฮามักในสามฤดูนี่ก็คือ ฤดูฮ้อนก็มันฮ้อนโพดเนาะ มันฮ้อนก็ฮ้อนโพด แล้วก็ฤดูหนาวก็หนาวอีหลี ฤดูฝนก็ดีนะ มันสดชื่น แบบมันเขียวขจีเลย แต่ว่ามักฤดูฝนหลายกว่า <laughs> ฝนก็เปียกนะ จักบ่มีอีหยังพอดีปานใด แต่ว่าขอแบบกลางๆ เอา ขอแบบกลางๆ มันจึงแบบสมดุลเด้เนาะ อากาศก็ได้ ทักทายสำบายดี 27 คนเนาะ นี่ หน้าบ้านๆ ดี ไม่แต่งเติม <laughs> อยากแต่งเติมอยู่จ้า เพราะว่าหน้านี่กะทามื้อเช้านี่ทุกคนเนาะ ทากันแดดทาอีหยังเลยนะ เห็น FC หลายคนถามว่า <laughs> เวลาไปถ่ายคลิปได้ทาหน้าอยู่บ่วะ กะทาอยู่ทุกคน เพราะว่าเฮาเป็นคนแบบผิวสองสีนะ ทาก็คือบ่ได้ทาแหละ มันบ่อยากเอาขาวเกินไป แบบสมมุติว่าหน้าขาวเกินไป หน้ามันสิลอยทุกคน เอาแบบพอดีกับผิวแขนนี่แหละ เอาพอดีพอดีเอานะ แต่เวลาที่เฮาไปถ่ายคลิป เฮาก็จะแบบทากันแดดนะ ใช้กันแดด ตอนนี้ก็อยากเรอ <laughs> แต่ก็กั้นไว้ เพราะว่ายังบ่ได้กินน้ำนะ กินแต่มักกะโรนี ยังบ่ได้ดื่มน้ำเทื่อ เฮาไปถ่ายคลิปเฮาก็ทากันแดดนะ เฮาใช้ของ มันแบบเบาบางอะ บางทีก็ใช้ของมิซูมิแน่ มันคักดี มันเป็นแบบกลิ่นหอมๆ ดี มันเป็นแบบเป็นน้ำนมเลยทุกคน ทาแล้วมันซึม มันซึมเนาะ แล้วก็ทากันแดดผิว กันแดดหน้า แต่ก็บ่ได้แบบถึงขั้นขาวทุกคนเนาะ ก็บำรุงปากแล้วก็ทาหน้าแล้วก็ออกเลยประมาณนี้ บางทีก็แบบเวลามันไวนะ มันไว มันด่วนแฮง ก็บ่ได้แต่งหยังทุกคน คิ้วก็ยังบ่ได้ทานะ แบบหน้าแบบหน้าป๊าไปเลยทุกคน เฮ็ดแบบหน้าป๊าไปเลย มื้อนี้ก็จะเป็นมื้อตลาดนัดอีกตามเคยทุกคน ก็น่าจะแบบซักพื้นซักแผ่นกับ FC แบบบ่หลายปานใดนะ เพราะว่าถ้าแม่เฮาโทรมา เฮาก็จะไปฮับลาวคือเก่า ช่วงวันพุธทุกคน จันทร์ พุธ ศุกร์ แล้วกะพฤหัส สิอันนั้นแน่ สิเวียกหลายแน่ เพราะว่าสมมุติว่าวันจันทร์ พุธ ศุกร์กะจะเป็นมื้อขายหวยนะ กะจะเป็นส่วนของเอื้อยเฮา เพราะว่าตอนนี้เฮาบ่ได้ขายแล้ว เฮาเปลี่ยนให้เอื้อยเฮาขายแล้ว <laughs> ซักพื้นหลายจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์ ทักทายสำบายดีจ้า น้องปาทำอะไรกินครับ นี่ ต้มมักกะโรนีจ้า ต้มมักกะโรนีจนเย็นแล้ว <laughs> คุณไพลิน สวัสดีครับน้องปา FC ฝั่งไทยครับ สบายดีจ้า คุณการแก้ว เมื่อกี้ว่าจะอ่านการกล้วยทุกคน คุณการแก้ว คำม่วนฝนตกแล้ว แต่สมุทรปราการฮ้อนมากๆ เลย อู้ ทางพุ้นยังฮ้อนอยู่เนาะ อู้ มันก็เป็นบางบ่อนทุกคน สมมุติว่าอยู่บ้านเฮาฝนตกเนาะ แต่ว่าอยู่ยมราชฝนบ่ตกก็มี แบบมันเป็นแบบนี้อะ ฝนบ่มาฮอด FC ขอนแก่น เสื้อสวยนะ ให้กำลังใจ อ๋อ อันนี้เป็นเสื้อสปอนเซอร์ของอ้ายแขกทุกคน อ้ายแขกเพิ่นแบ่งเสื้อให้นะ นี่เป็นแบบกาแฟนะ กาแฟเพื่อสุขภาพ ใผอยากได้กาแฟเนาะ เอ้า โฆษณาให้อ้ายแขกเลย ใผอยากได้กาแฟนะ ก็ไปสั่งซื้อกับอ้ายแขกเพิ่นได้เนาะ แบบเป็นกาแฟแบบเพื่อสุขภาพอะทุกคน ดีอยู่นะ แต่ว่าเฮาบ่เคยกิน แต่ว่ารับประกันจากคุณแม่ประมวลจ้า เอากินก่อนบาดนี้ จนเย็น ทักทายสำบายดี 35 คนกับ 5 ไลค์ทุกคนเนาะ พบกันตอนแลงก็จะเป็นแบบยุ่งยากแน่เฮาก็ได้ แต่ก็อยากทักทายกับ FC นะ นี่ FC ก็แบ่งเวลามาเบิ่งเฮาก็ขอบใจหลายๆ เด้อ นี่ สำบายดีจ้าน้องปาจากชลบุรีบ่ อ่านบ่ถืกทุกคน น่าจะชลบุรีนะ สำบายดีจ้า ทางพี้กะหนาวแล้ว มื้อวานนี้ฮ้อน มื้อนี้หนาวทุกคน ยังบ่ฮู้เลยว่ามื้ออื่นสิเป็นจั่งใดเนาะ อากาศมัน ช่วงนี้อะ มีแต่คนเป็นหวัดเป็นไข้ทุกคนเนาะ เพราะว่าอากาศมันแปรปรวน บ่ว่าสิเป็นฮ้อน สิหนาว สิฝนเนาะคนเนาะ เห็นเขาเจ้าเว้าว่าช่วงฝนแรกๆ ก็คือห้ามไปตากฝนเด็ดขาด เพราะว่าฝนแรกๆ นะ จักมลพิษอิหยังต่างๆ เนาะ ตกลงมาสมมุติถืกเฮา มันก็เฮ็ดให้เฮาเป็นหวัดเป็นไข้ไปทุกคน เนี่ยกระแจพุทธ กระแจพุทธ เอ้า <laughs> เริ่มวุ่นๆแล้วทุกคน เริ่มวุ่นๆแล้วนะ นี่ เฮาลืมเลยว่าสิมีอีหยังให้ทุกคนได้เบิ่งนะ แต่ว่าเดี๋ยวขอกินก่อนเนาะ ได้ค่ะ อยู่หม่องนั้น อยู่หม่องนั้น นี่ ห้อย ห้อย ห้อยอยู่ ห้อยอยู่ นี่ ห้อยนี่ เอ้า <laughs> ตอนนี้ก็คือกำลังวุ่นๆเลย เอ้า มีทุกคนมีเวียกมีงานนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ได้ เฮาก็ซักฟืนซักแผ่นไป แล้วก็เผาไปเผามาทุกคนเนาะ เดี๋ยวเฮาไปจุไฟใส่นี่ เดี๋ยวเฮามาซื้อฟืนต่อทุกคนเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง อย่าเผาออกนะ เรียบร้อย เรียบร้อย อึ๊บ ออกมาแล้ว ทักทายสบายดีจ้า ยังไม่เลิกงาน คุณบี ยังไม่เลิกงานเนาะ น่าจะเป็นแบบอีก 30 เนาะ 5 โมงครึ่งแล้ว <laughs> สบายดีน้องปาดจากนครพนม สบายดีจ้า น้องปาดอ่านภาษาไทยเก่งมาก ขอบคุณจ้า คึดฮอดบ่าวแขกไหม บ่จ้า <laughs> ทุกคน <laughs> ทักทายสบายดีจ้า ลมซักพื้นก่อนไปทุกคน เอาแบบม่วนๆนะ มากินต่อ เมื่อกี้ก็คือเฮาเว้าตอนแรกๆ ก็คือจะมีแนวให้ทุกคนได้เบิ่งนะ เดี๋ยวถ้าแป๊บหนึ่งเนาะ มันสิเป็นหยัง เป็นสวนอยู่ในป่าทุกคนเนาะ เป็นสัตว์นะ สัตว์ที่อยู่ในป่า กำลังเลี้ยงไว้อยู่ เดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่ง ทักทายสำบายดี 44 คนแล้วก็ 12 ไลค์นะจ๊ะ ขอบใจจ้า ขอบใจ FC ทุกคนที่ยังเบิ่งเฮาอยู่นะ บ่ว่าเฮาจะเวียกหลายส่ำใดก็ ทุกคนยังเสียสละเวลาอันมีค่าเบิ่งเฮา <laughs> วันนี้ต้มเหล้าไหม ต้มจ้ะ มื้อนี้ต้มเหล้า หากเอาเหล้าออกสดๆใหม่ๆเลย มื้อนี้กะต้มไปได้ตุกหนึ่งเนาะ ตุกหนึ่งกะ 20 ลิตร ไม่เชื่อบ่าวแขกฟังเด้อ วาย <laughs> ลาวน่าจะไปออกกำลังกายนะ คิดว่า บ่าวแขกก็ไปออกกำลังกายทุกคน ไปสิเฮาจมขวัญลาวเนาะ <laughs> แม่นจามเลยบ่จ๊ะ ทางพุ้นนะ ฝั่งไทยแม่นจามแล้วบ่ <laughs> อยากออกกำลังกาย เพราะว่าเพิ่นฟิตหุ่นนะ เห็นว่าฟิตหุ่น สิไปลอยน้ำ สิไปลอยน้ำคลองบ่น่ะ <laughs> เฮาละบ่ได้ฟิตหยังเลยทุกคน มีแต่กินอย่างเดียว ตุ้ยอยู่อะไรแบบนี้นะ เล่นน้ำคลองเนาะ บ่ได้ไปเล่นน้ำทะเลได้นี่ เล่นน้ำคลองซื่อ เอ้า อากาศเริ่มหนาวแล้วทุกคน มื้อนี้เฮาว่าน่าจะต้มน้ำอาบนะ คิดว่าน่าจะต้มน้ำอาบ ผักมันยังบ่ได้หดเทื่อนะ ผักยังบ่ได้หด ถ้าเฮาไลฟ์สดกับ FC แล้วพู้นแหละ จึงไปหดผัก แล้วก็แบ่งเวลาไปฮับแม่เฮานำ เพราะว่าคนน้อยแน่ คนน้อย <laughs> สำบายดี 51 คนจ้า 51 คน เอ้า กินต่อเฮาก็ได้ ตอนนี้ก็รู้สึกแบบอยากเรอนะ ก็อั้นไว้ เพราะว่ามันขาดน้ำอะ บ่ได้กินน้ำดื่มนะ กินแต่ข้าวอะนะ แซ่บบ่จ้า FC ฝั่งไทย สระแก้ว ฝั่งนี้ร้อนจับ <laughs> อ๋อ ทางพุ้นฮ้อนเนาะ สระแก้ว สระแก้วอยู่ฟากใดตอนนั้น อยู่ฝั่งไหน ภาค เฮ้ย อีแม่ เสียงมาแล้ว หาอีแม่บ่ เอาแล้วบัดนี้ เฮาต้องขอตัวไปฮับแม่เฮาก่อนทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเฮาจะให้ทุกคนไปเบิ่งก่อนว่าเฮาเลี้ยงหยังอยู่นะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเฮาจะไปตอนนี้เลยทุกคน ไป เดี๋ยวเบิ่งก่อน อึ๊บ นี่ ปึ๊บปึ๊บ นี่ทุกคน โอ้ ไก่ อุ้ย มันย้าน เฮาต้องค่อยๆ จอบมันนะ อันนี้เป็นไก่ป่าทุกคน ไก่ป่าได้นำเนาะ
ไก่ต่อ
อ้าว ไก่ต่อ <laughs> ไก่ต่อก็อยู่ป่าแม่นบ่ อ้าว อันนี้ไก่ต่อนะ แต่ว่าไปต่ออยู่ป่าทุกคน ไก่ต่อไปเอาไก่ป่าทุกคนนี่ อันนี้ไก่ต่อ ปะ ปาด คู่ผัวเมียนี่ อันนี้ 2 ปีว่ะ อันนี้ 2 ปีละ ตัวนี้ตัวผู้ ตัวนี้ยังบ่ฮู้จักปี อันนี้ก็จะเป็นเฮือนของมันทุกคนเนาะ เขาเจ้าฮ้องว่าคอนนะ อันนี้เป็นคอนของมัน ก็มีสองบ่อนทุกคน บ่อนนี้แล้วก็บ่อนพุ้นแน่ อันนี้ก็จะเป็นต้นผักกระโดนทุกคนเนาะ แต่ก็มุงไว้อยู่ ย้านมันหนาว ย้านมันตกแน่ นี่ทุกคน อันนี้ของไก่ต่อนะ อันนี้ว่าไก่ป่า ไก่ต่อ ไปต่อเอาตัวไก่ป่ามา อ๋อ นี่ อันนี้เป็นอาหารของไก่ต่อทุกคนเนาะ เห็นเขาเจ้าว่ากินข้าวเปลือกแล้วเสียงมันสิดี เขาว่ามันสิขันม่วน นี่นะทุกคน ไก่ต่อ นี่หาก็เอามาเลี้ยงนะ ชื่อหยังนี่ พลาสติก <laughs> แม่นบ่อ่ะ พลาสติก <laughs> เอ้า ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเฮาขอตัวกันนะ ไว้พบกันโอกาสหน้าเนาะ มื้อนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนนะ พอได้สักผืนสักแผ่น พอได้หัวกันเนาะ ຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ຕິດຕາມມາໂດຍຕະຫຼອດ ບໍ່ວ່າຈະເປັນຕອນນີ້ກໍຕາມເນາະ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຟ້າວມີວຽກແດ່ FC ທຸກຄົນກໍຍັງເບິ່ງເຮົາຕະຫຼອດເລີຍ. ຂອບໃຈ 46 คน ແລະກະ 15 ໄລນະจ๊ะ. ສະບາຍດີຈ້າ ສະບາຍດີ FC ທີ່ເຂົ້າໃໝ່ນະ ເພາະວ່າຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງຊິອອກແລ້ວ. ອໍ ຕິດຂະເໝນ ໂອ້ ຢູ່ໄກເນາະ. ມາຊ້າໂພດ ບໍ່ມາຊ້າຈ້າ <laughs> ມາຖືກເວລາເລີຍ ແຕ່ວ່າເຮົາແບບໄລຟ໌ບໍ່ຖືກເວລາເອງ. ດຽວໂອກາດໜ້ານະ ໂອກາດໜ້າດຽວເຮົາມາຊັກພື້ນຊັກແຜ່ນໃໝ່. ແຕ່ວ່າ FC ทุกคนຖືกเวลาแล้ว เฮาเองที่ <laughs> เวลาบ่มีทุกคน เอ้า ประมาณนี้จ้า บ๊ายบาย ພົບກັນທຸກຄົນເນາະ. ບາງທີກໍຈະມີການເດີນທາງອີ່ຫຍັງສັກຢ່າງມັ້ງ ຕອນນີ້ກໍໄດ້ ພຸ້ນແຫຼະ ວັນຂ້າງໜ້ານະ ຈະຊິມີການເດີນທາງ ຈັກຊິໄປໃສນັ້ນກໍລໍຕິດຕາມຮັບຊົມທຸກຄົນ ຫຼືວ່າຊິໄປທະເລເນາະ. ເອົາ ประมาณนี้ บ๊ายบาย เดี๋ยวพบกันใหม่นะจ๊ะ. ມື້ນີ້ທີ່ເຮົາມາໄລຟ໌ສົດກໍຄືເຮົາບໍ່ມີຄລິບລົງນີ້ເອງ ກໍເລີຍຊັກພື້ນຊັກແຜ່ນ ເອົາແບບເຫັນໜ້າກັນເລີຍ ສາມາດເວົ້ານຳກັນໄດ້ເລີຍ. ເອົາ ປະມານນີ້ ດຽວໂອກາດໜ້າ ດຽວເອົາຄລິບມ່ວນໆມາໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງເນາະ. บ๊ายบาย FC ຄົງຊິວ່າບໍ່ໝົດຈັກເທື່ອເນາະ ວ່າຊິໄປມື້ໃດກໍບໍ່ໄປ. ໂອເຄ บ๊ายบาย ເອົາ ກົດກ່ອນ ກົດຕົວໃດລະ?